เพราะว่าถ้าเราไม่ได้คิดอะลูกเรานั่งฟังครู พูดอย่างเดียวอะเราจะไม่ได้คิดตามนะ มันจะเป็นการกลายเป็นว่าเราจะนั่งเหมือนเรานั่งฟัง YouTube อะ ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องการอย่างนั้นน่ะครูไม่ต้องมานั่งสอนแบบนี้ก็ได้ ครูบันทึกวิดีโอแล้วให้เราดูครูสบายกว่าใช่ไหมแต่ครูอยากสอนแบบนี้ไง นะลูกนะเพราะฉะนั้นก็มา2 นาทีก่อนครูเฉลยใครตอบมาได้ก่อนก็เปิดไมค์ตอบเลยหรือว่าพิมพ์ตอบมาก็ได้ลูก คำใบ้ที่1สามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐานเท่ากัน คำใบ้ที่1อ่ะได้ไหมลูก ไหนใครได้แล้ว57ดีมากอนัญญา57เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถูกหรือเปล่าไม่รู้ ให้อันนี้เป็นตัวแปร A อ่ะ ตัวแปร A นี่ก็ A เส้นขนานครูบอกแล้วถ้าใครนึกไม่ออกให้ทำยังไงนะ ให้สร้างเส้นเพิ่มใช่ไหมลูก สร้างเส้นเพิ่มเผื่อมองออก แต่ถ้าใครมองออกโดยไม่ต้องสร้างเส้นเพิ่มอันนั้นก็แล้วแต่เรานะ ก็จะถือว่าเป็น ความสามารถส่วนตัวของเรา มองหาเส้นตัดลูก เส้นตัดเส้นตัดให้เป็นเส้นสีแดงแล้วกัน มีเส้นนี้ เส้นนี้ ว้าวดังนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น A สิ ถูกต้องไหม ใช่ปะ มุมภายนอกกับมุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด เพราะฉะนั้นได้ A เป็น เท่าไหร่ลูก57 A เป็น57ใช่ไหม อะไรนะอ๋ออันนั้นจะเปลี่ยน ใช่ไหมลูกอ๋อ โอเคโอเคพิมพ์เพิ่มเติม มี66กับมี62ใช่ไหมลูก แต่ S มันเล็ก นะ อนัญญา ใช่ไหม S มันเล็กนิดเดียวนะลูก มันจะถึง60กว่าเลยเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันรูปอาจจะหลอกลวงเราก็ได้ อ่ะ A เป็น57เพราะฉะนั้นเราเขียนว่าอะไรครับ 2A บวก Q เท่ากับ180ถูกต้องไหมลูก เนาะ 2A บวก Q ได้180เพราะฉะนั้น2คูณ57บวก Q เท่ากับ180ได้ Q เป็น66องศา อ่ะ Q ได้ละ นะครับได้ Q แล้วเพราะฉะนั้นไม่น่าจะยากในการจะหา S ใช่ไหมลูก จริงๆแล้วถ้าเราใช้อันนี้เป็นเส้นตัดอีกเส้นหนึ่ง เราก็จะได้อะไรครับ มุมนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะพิมพ์ตอบเข้ามาหน่อย มุมนี้เป็นเท่าไหร่ลูก S กับ A นี่ ต้องบวกกันเป็น ไปพร้อมกันนะ มันต้องบวกกับ61แล้วได้180นะ โอเคไหม นะลูกนะแล้วเราจะได้ S ออกมาครับ ก็ตอบ ได้ S กับ Q จบเลย โอเค ไปทำต่อเอง นะลูก ไป ข้อหนึ่งใครเสร็จแล้วกดยกมือครับ ข้อหนึ่งเสร็จแล้วยกมือ ผ่านแล้วยกมือ เหมือนเดิมครูบันทึกวิดีโอไว้อยู่นะลูกนะเผื่อใครพลาด ว่าช่วงนี้ไม่ได้ตั้งใจเรียนก็ไปตั้งใจฟังอีกครั้งหนึ่ง ตอนวิดีโอแต่ถ้าใครตั้งใจเรียนตอนนี้ดูวิดีโอซ้ำด้วยโอ้โหก็จะเข้าใจมากขึ้นลูกครูจะบอกให้ ปั๊บข้อสอง หาค่า k ให้เวลาทำก่อน2 นาที ใครตอบมาก่อน เร็วลูกเร็ว อยากได้สักหนึ่งคำตอบก่อนครูจะเริ่มพาทำคำใบ้ที่หนึ่ง ด้านนี้ เอามาจากสามเหลี่ยมตรงนี้ อันนี้90เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น20และอันนี้ คือ K มุมภายนอกมุมภายใน เห็นไหมครับอยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด จบแล้ว เป็นไงไปหาต่อเองนะ ให้อันนึงอันนี้อันนี้อันนี้ได้เท่าไหร่นะ54ใช่ไหม คิดต่อเอง นะข้อ2ผ่านกดยกมือลูก ข้อ2ผ่านแล้วยกมือ โอเคดีมากดูครูทำดูมันง่ายใช่ไหม เราต้องทำเองดูนะ ต้องลองทำเองดูนะ เนาะทำตามคนอื่นมันง่ายเสมอลูก เริ่มทำเองนั่นแหละมันจะเป็นการวัดตัวเราแท้จริงว่าเราได้จริงหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นเอกสารที่ครูส่งให้อ่ะเตรียมสอบ final ของเส้นขนานอ่ะลองทำดูนะลูกนะ เตรียมสอบ final กันนะเตรียมถือว่าเป็นเตรียมสอบ midterm นะลูก ลูกอาจจะตั้งชื่อผิด ของเส้นขนานนะลูกอันนั้นอ่ะลองเปิดแล้วก็ลองทำดูสงสัยมาถามครูได้ ต่อไป ข้อ3โอ้ยข้อ3นี่ง่าย ข้อ3ง่าย น่าจะได้คำตอบเลยแหละครูว่า ข้อ3ผ่านแล้วนะ สมบัติเนี้ยครู เล่าให้ฟังบ่อยมากมุมภายนอกลูก มุมภายนอกของสามเหลี่ยมเนี่ย ใช่ไหม สองมุมภายในเนี่ยบวกกันเท่ากับมุมภายนอก โอเคนะ อนัญญาตอบ17โอเคไม่รู้นะจริงหรือเปล่าไม่รู้โอเค ต่อไปข้อ4โอ้ข้อ4ซ้ำแบบครูว่า ซ้ำกับอันเนี้ย ใช่ไหมนี่ซ้ำกับอันเนี้ยครูว่า ใช่ไหม ซ้ำเนาะ หมายถึง เนี่ยหมายถึงวิธีการนะ วิธีการซ้ำกันโอเคไหมลูก วิธีการซ้ำกันกับข้อ7ซ้ำกันกับข้อ7ข้อ4ตอนข้อ4ผ่าน ข้อ5จริงๆมันซ้ำเกือบทุกอันนั่นแหละ ถ้าเวลาเหลือเรากลับมาข้อ4กัน กูกลัวมันจะไม่จบ ข้อ5ล่ะ เราดูข้อ5ลูก คู่นี้ บวกกันต้องได้อะไรครับ180ใช่ไหม มุมภายใน ใช่ไหมลูกอยู่บนข้างเดียวกัน เท่ากับ12ใช่ไหมลูก h เท่ากับ12ไม่รู้นี่ แอบบอกด้วยว่าไม่รู้ ได้ h ออกมา และเราก็จะรู้ต่อว่าอะไรครับมุมนี้ กับมุมนี้ บวกกันได้180เช่นกัน ก็จะได้ r ออกมาเอง เท่ากับเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเห็นไหม ไม่ยากละอันนี้ไม่ยากละ อันนี้ไม่ยากละ6 6โอ้โหซับซ้อนนิดนึง ซับซ้อนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เหมือนเดิมลูกหลักการครูคือสร้าง ไว้รอเลยลูก นี่ไง นี่เนี่ย สร้างไว้ก่อนจะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้แต่สร้างไว้ก่อน เสร็จปุ๊บก็สร้างเส้นตัด เส้นที่มันสั้นๆสร้างให้ยาวๆ สร้างมันยาวๆ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ อันนี้เป็นมุมเดียวกันใช่ไหม เนี่ย ต้องไหม เป็นมุมเดียวกันนะ หาให้เจอนะ โอเคเนาะ และ คู่นี้ บวกกัน ต้องได้180โดยมองเส้นสีเขียวนี้เป็นเส้นตัด สีแดงข้างล่างก็จะเป็นเท่าไหร่เนาะ180 ลบ 57ใช่ไหม ก็เป็น123เพราะอันนี้จะเป็นเท่าไหร่ ก็ว่าไป ก็จะเท่ากันเพราะจะได้ C เท่ากับ อันนี้ก็จะได้ F เท่ากับ จบแล้ว เส้นขนานมันง่ายถ้าเรารู้วิธีการคิดเข้าใจไหมมันง่ายถ้าเรารู้ว่าเราต้องคิดแบบไหนคิดตรงไหนแต่มันยากมากถ้าเราไปไม่เป็น มันไม่รู้จุดเริ่มต้นเลยนะลูกถ้าเราไม่ฝึกอะ เรื่องเส้นขนานนะเพราะฉะนั้นมาฝึกด้วยกันตรงนี้แหละใครไม่เคยฝึกก็ต้องฝึกนะลูก นะยิ่งเรียนออนไลน์อ่ะ เรายิ่งต้องฝึกเพราะว่าคุณครูอ่ะไม่สามารถเห็นว่าเราผิดพลาดตรงไหนเราไม่เข้าใจตรงไหน เราดูแลกันได้ไม่ทั่วถึง นะลูกนะครูก็พยายามทำเต็มที่นี่แหละ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ หวังว่าสอบมิดเทอมเสร็จเราได้กลับมาเจอกัน แต่ดูแนวโน้มแล้ว ได้ข่าวหลุดมาว่าวันนี้ทั่วประเทศเพิ่มขึ้น 7-8 พัน น่าจะประกาศพรุ่งนี้ยอด 7-8 พันอ่ะเหมือนสถานการณ์ดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ ระยองก็ติด top 10 ด้วยยอดผู้ ป่วยโควิดอ่ะ นะครับ ดูแลตัวเองนะลูกนะ ได้กลับไปเจอกัน ต่อไปข้อ7ข้อ7ว้าว เยอะมากอ่ะ ข้อ7พลังเยอะมาก ข้อ8ล่ะแต่เอาข้อ8ก่อน ข้อ7เผื่อให้เราไปนั่งทำเอง ข้อ8ก่อนนะ ปึ๊บคำใบ้แรก ตรงนี้ เพราะเป็นมุม แย้ง อันนี้ก็ต้องได้ตามมาอยู่แล้ว อันนี้ก็ L อันนี้ก็เป็น L นี่ก็เป็น L นี่ก็เป็น L บอกแล้วนะบอกเยอะมากตอนนี้นะ อ๋อครูลืมอันนึงที่สำคัญมาก EG เท่ากับ G อ๋อเพราะทำให้อะไรครับ อันเนี้ย เท่ากันแสดงว่า L เท่ากับ V บวก21องศา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็มาจาก180ลบ41แล้วก็ลบ21ถูกต้องไหม สมมติให้มันเป็น k แล้วกันสุดท้ายเราได้ k บวก v บวก21 v บวก21เท่ากับ180ครับ ได้ v ออกมา ก็จบ แล้วก็อันนี้ก็ได้ L ออกมาก็จบเช่นกัน ไหมข้อ8ก็ไม่ยาก อ่ะผ่านแล้วกดยกมือครับ8มาแล้วอีกประมาณ13นาที นี่9กับ7จะได้มา9นี่ง่าย9ง่ายใช่ไหมอ่ะ9มีคนตอบมาแล้วคุณจะไปข้อ7เลย ข้อ7น่าจะยากสุดแล้วในชุดนี้ มีคนตอบข้อ9มาคุณจะไปข้อ7เลย ข้อ9ตอบเท่าไหร่ 19ประภัสริตอบ19ประภัสริทำยังไงลูก คร่าวๆได้ไหมอธิบายคร่าวๆได้ไหมลูก
ก็เป็นสมการ52เท่ากับ3t ลบ5
อ๋อแสดงว่าหนู เพราะว่าทำไมเท่ากันครับเป็นมุมอะไรนะ
มุมแย้งค่ะ
ถูกต้องดีมากนะเพื่อนๆนะ จบเลยลูกทีเท่ากับเท่าไหร่ไปหาเอง ตอบมาว่า19เชื่อไม่เชื่อ ก็แล้วแต่ โอเคนะงั้นป่ะเราไปข้อที่7กัน มาดูข้อ7กันข้อสุดท้ายใช่ไหม เพราะว่าข้อ4เนี่ยครูข้ามไป แต่ถ้าข้อ7เสร็จเร็วข้อ4ก็มีโอกาสได้อีกครั้งนึง มาคิดไปด้วยกัน ตอบคุณนะลูกนะ ตรงนี้ กี่องศา สามเหลี่ยมนี้พิมพ์ตอบหรือเปิดไมค์ตอบก็ได้ จะทำให้ตรงนี้กี่องศา นี่จะทำให้นี่กี่องศา เร็วตอบมาเลยพิมพ์ตอบหรือเปิดไมค์ตอบก็ได้ จะได้จบนะช่วยกันลูกช่วยกันห้องเราเนี่ย อันนี้90นะ อันนี้24นะ อันนี้ล่ะ66โอเค มันตอบเรา66 66ครับผม อ่ะ66นะ มาหา ไอ้ที่มันจะเข้ากับลูกเขาเนี่ยใช้สมบัติของ เส้นขนานช่วย ตรงไหนเขาเนี่ย ตรงไหนเป็น65ตรงไหนเป็นอะไรที่เราจะรู้อ๋อโจทย์บอกว่าอันนี้เป็นสามเหลี่ยม หน้าจั่วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ต้อง65ตาม ได้ละทีละเปาะทีละเปาะ แกะทีละตัว อันนี้อีก ตัวนี้อีกมีใครอยากมีใครเจออีก ช่วยกันเร็ว อ่ะอันนี้ก็ต้อง65ตาม มุมแย้งครับมุมแย้ง เท่ากันเท่ากันเท่ากัน อ่ะอีก โอเคตอบคุณลูกอันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณรอคำตอบอยู่ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้เท่าไหร่50ดีมาก ผมเป็นตัวแทนห้องเพราะฉะนั้น ปึ๊บอันนี้ เราจะได้ y ออกมานะลูกนะ ก็จะได้ y ออกมาลูก ได้ y ออกมาแล้ว สำเร็จไปแล้วหนึ่ง step ได้ y แล้วครับ ได้ y แล้ว แล้ว x อ่ะ ฮะ x จากไหน โอเคถามต่อ อันนี้ กี่องศา จากสี่เหลี่ยมอันนี้ จากสี่เหลี่ยมอันนี้ y เท่ากับ y เท่ากับ117ได้เหรอลูก หรือว่ายังไงอ๋อ y เท่ากับ17 x เท่ากับ63ใช่ไหม เอาตอบนี้ก่อนอันนี้เท่าไหร่นะ117โอเคอันนั้นจะถูกต้องครับ เพราะอันนี้ก็ต้องเท่ากันตามนะเพราะเป็นมุมตรงข้าม เพราะฉะนั้นครูจะได้อะไรครับ ตรงนี้ออกมา ใช่ปะ ตรงนี้ออกมาเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่เมื่อกี้อนัญญาตอบ y เท่ากับ17จริงหรือเปล่าไม่รู้นะก็ต้องเอาไปหา y จาก y ใช่ไหมลูกก็จะได้อันนี้ออกมาเป็น เท่าไหร่ถ้า y เป็น17สีเขียวคุณเป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้ อันนี้จะเป็น y เป็น17อันนี้จะเป็น เร็วจากอันนี้ ช่วยกันเร็วจะหมดเวลาแล้วเร็ว เอาแล้วตอบช่วยกัน ครูรอคำตอบนะ คิดนะลูกนะ ต้องมีสักคนในห้องเราเลยคิดช่วยกันแล้ว เป็นเท่าไหร่
63ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีใครได้อันอื่นไหม หรือ63เหมือนกัน36ใช่ไหม36ถ้า36ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็จะเป็น17ใช่ไหมลูกบวกกับ117ก็เป็น4ทด1เป็น3 1 180ลบ ก็ต้องเหลือ46สิลูก อนัญญา ใช่ไหม
ผมลืมดูว่าเป็นสามเหลี่ยม
โอเคโอเคโอเค46เพราะฉะนั้น อันนี้คือ x นะใช่ไหม คือ x นะหรือบางคนหา x จากตัวนี้ก็ได้เพราะเราจะได้ตัวนี้ออกมาเองเป็นเท่าไหร่ล่ะ5ไม่ใช่63ใช่ไหมครับก็จะออกมาเองเพราะตอนนี้ x บวก46บวก65เท่ากับ180จะได้ x ครับ แล้ว z ล่ะ นี่ไง z บวก24เท่ากับ x ครับก็จะได้ z จบ ด้วยประการชนิดทั้งปวง ต้องเป็นขั้นตอนเดียวทำได้ นะครับ โอเคเรียบร้อย สุดท้ายเรามาข้อ4กันคราวนี้ มีเวลาอยู่ประมาณ30นาที ข้อ4เอาแบบไหนก็ได้ มันแก้ได้หลายวิธี ใช่ไหมสร้างเส้นแบบเดิมของครูก็ได้ หรือใช้อันนี้ก็ได้ คู่เนี้ย บวกกันได้180แล้วเราจะได้ A ออกมา ได้ A เสร็จปุ๊บ เราจะสามารถหามุมนี้ได้ ใช่ไหม แล้วมุมนี้จะเป็น 5B บวก6คู่นี้จะบวกกันได้180จะได้ B ออกมา จบ แค่นี้เอง โอเค อ่ะโอเคแล้วยกมือครับผม ไม่เข้าใจดูย้อนหลังนะ ก็ส่งมาถามส่วนตัวได้ลูก นะ คุณน่าจะตอบได้เร็วอยู่ถ้าคุณว่าง อ่ะโอเคครับผมงั้นเชิญหัวหน้าห้องลูกวันนี้แค่นี้ครับผม นักเรียนเคารพครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู